อ๋อครับผมมึงพี่น้อง ละโงกเหลืองครับผม
เดือเพิ่นอยู่ล่ะ
เหลือ
อู้เพิ่นอยู่เป็นจุ่มเลยอ่ะ
จุ่มเลยครับผม
โอ้
ว่ามันเอาไปตั้งไว้พี่น้องแลบกันไว้ อืม จุ่มเดียวเลยครับผม
เพิ่นเหลือไปให้จุ่มหนึ่ง
เอา
อู้เพิ่นเก็บไปคือสิ อู้
คือสิเก็บมวนคักครับผม
เนาะอะ เป็นจุ่มอยู่นะ
เอาครับผมเหลือซ้ำนี้เฮาก็เอาซ้ำนี้แล้วครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่
อืม
ไปครับผมไปหลุนไปชมกันต่อครับผมสิพออีกหรือบ่ครับผม
สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันในเสาร์วันที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะจ้ะมื้อนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้าไม้พิกัดกาป่าบ้านหนองเม็กป่าลางเนาะจ้ะ ไปตามลุ้นตามชมกันจ้ะว่าสิหมานเห็ดหยังแน่จ้ะเขามาก็พอแล้วจ้ะ แล้ว
มาแล้วก็พอเลยครับผมพี่ครับผมเอ้ยพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย นี่ครับผมพูด
อืม
ละโงกเหลืองครับผม ละโงกเหลืองแตกปอกออกใหม่ๆครับผม
ดอกงามเนาะ
ดอกงามครับผม ดอกงามคักครับผม ละโงกเหลืองครับผม บ่าวโซนกับ นางพิษทางแล้วล่ะพี่น้อง อยู่พิษทางทางเก็บทางเก็บไปละครับผม เอา คนเก็บกับมวนครับผมกันพอแนวนี้
ดูซะ
นี่ครับผม
อืม
พอมูหนึ่งครับผมมือนี้กำลังพอครับผม
สิบเอ็ดสิบเอ็ดดอกเนาะอ่ะนับมา
แมน หูบ่ใหญ่แห้งปานใดครับผม
โอ้ยใช่ละ
โอ้เก็บยากเนี่ยครับผม หมูสิบเอ็ดดอกครับผมบ่ได้หมูร้อยหมูพันคือเพิ่นดอกครับผม
นะ
มันหากใหม่ครับผมมันเก็บยาก
ฮะ เดี๋ยวนะ
มุดแมงเพิ่นก็กินไปแน่เลยล่ะครับผม
อืม
เอาเอาเอาไว้เพิ่นเนี่ย เอาไว้เพิ่นออก ปีหน้าครับผม
มาพี่
นี่ครับผมโอ้จูมนี่ครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งครับผม จูมใหญ่จูมงามคักครับผม อุ
อืม้
ย
งามครับ
งามเหี่ยงงามคักงามวางามแน่ครับผม
สม สมบูรณ์
ดอกงามๆเลยไปไปลุ้นไปชมกันต่อครับผมว่าบ่าวโซนสิพอเฮ็ดหยังแน่ครับ
ปาดดอกนี้พี่น้องเบิ่งแหน่
ผึ่งไข่ผึ่งขาวครับผม
โอ้ ยดอกใหญ่คักเลยจ้ะ
ผึ่งขาวดอกใหญ่ๆเลยครับผม
โอ้ย
มามามาครับผมมาเก็บสักทีครับผมบัดนี้ นี่ครับผม ดอกนี้ครับผมลมไปหานอน อีกเล็กเลยครับผม นี่ครับผมเพิ่นลมทาแล้วพี่ดอก
อืม ดอกงามคักเลยจ้ะ
ดอกงามขาใหญ่ครับผมแกงแสบ
มาพี่อีกอ่ะ
ผึ่งขาวไป นี่ครับผมมาน้ำเพิ่น
ดอกงามเนาะเนาะ
อืมดอกงามนี่ครับผม
อืม
ผึ่งขาวครับผม
ดอกงามค่ะ
ผึ่งขาวๆดอกงามๆขาวๆอวบๆครับผม
มาได้
ไปครับผม
ไปค่ะ
ตามไปก่อนครับผม เห็นทางใด โอ้ นี่ครับผม ผึ้งขาว ดอกงามๆเลย ไป ไปตามหลุมตามชมกันต่อครับผมสิพออีกหรือบ่แดงกอครับผม
พอแล้วจ้าแดงก็
อืมแดงกอออกใหม่ครับผมมา เก็บกันต่อครับผมผีข้างสีครับผม แดงกอครับผม
เอ้า
นี่อีกครับผม ออกไกลๆกันครับผม แดงกอดอกออกใหม่ดอกงามๆครับผม อือ ดอกงามครับครับผม มามาครับผมมาตั้งสี่ครับผมบัดนี้ ดอกนี้ครับผม ดอกนี้สีแดงขนาดครับผม แดงงามขนาดครับผมแดงกอดอกนี้ ออกใหม่คือกันครับผม มาทางผีครับผมบัดนี้ ตามเราโซนมาครับผม ออกยายกันครับผม แต่ว่าห่มเดียวล่ะ ว่ามันออกยายครับผม แดงกอครับผม ไปไปหลุนไปชมกันต่อครับผม มีไงมีไง ครับผม
พอแล้วจ้ะโอ้ย
สามสิพอ
ย่างจนเมื่อยจ้ะ
โลละดอกโลละสองสามดอกครับผมเฮ็ดเหลื่อมล่าแล้วครับผม แต่ว่าก็พอได้อยู่ครับผม
อืม
บ่บ่อันนี้ปานใด แต่ว่ากระดอกงามอยู่
จ้ะ
เอาซักบ่ขึ้นแล้วครับผม
ขาหัก
ค่าหักใหม่หักใหม่ร้ายครับผม ไปไปหลุนไปชมกันต่อครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ว่าสิพออีกหรือบ่ครับผม ครับผมพอแล้วครับผม ละโงกแดงครับผม ตัวนี้สิเป็นละโงกแดงครับผม
อืม
แดงดง ดอกงามๆเลยครับผม ไข่เพิ่นครับผมตัวนี้
อืมไข่เพิ่นคือใหญ่แท้
ไปครับผมไปหลุนไปชมกันต่อสิพออีกหรือบ่ครับผม พอแล้วครับผม ย่างไก่กันกับ ผู้ซอยครับมื้อนี้เลยได้เก็บเองครับผมละโงกครับผม ละโงกขาวครับผม ดอกงามๆครับผมไปไปตามหลุนตามชมน้ำดุกน้ำร้านครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ มันสิพออีกหรือบ่ครับผม ละโงกขาวยักษ์ครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เฮ้ย ครับผม จูมใหญ่จูมโตครับผมพูดเฮ้ยละโงกขาวยักษ์ ไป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 หลุนไปชมกันต่อครับผมสิพออีกหรือบ่
จ้า เห็ดบดดินจ้าโอ้ยสะออนคักจ้ะ เงานี่
นี่ครับผม บดดินครับผม
เนาะ เพิ่นเกิดในหม้องไฟไหม้นี่ดอกใหญ่คัก
บดดินปลาไฟไหมครับผม ดอกใหญ่ ดอกงามครับผม
ป๊าด
ได้ขี้ฝุ่นจากไฟครับผม ไปไปตามหลุนตามชมกันต่อครับผมสิพออีกหรือบ่
อือ
พออีกแล้วครับผม
พอแล้วจ้ะ สองดอก
สองดอกครับผม ไปไปหลุนไปชมกันต่อครับผมสิพออีกหรือบ่ อืม
พอแล้วจ้ะ
อืมไข่ใหญ่ครับครับผม แต่ว่าไข่เดียวครับผมจะในบุจะเป็นจังออกไข่เดียวครับผม
อืมไข่ใหญ่
ไข่ใหญ่ขนาดครับผม เบิ่งเบิ่งเช็คเบิ่ง
หมูขาวด้วยจ้ะ
อู้ หนูขาวครับผม ไข่เดียวครับผมมาครับพี่ครับผมบัดนี้ ส่วนกับขอดอกหนึ่งครับผม ผึ่งขาวครับผม เจออยู่นี่ ออกหกแห้ง
ไข่ขาว
นี่ครับผม ผึ่งไข่ผึ่งขาวครับผม โอ้ย บานเลยล่ะครับผมไปไปตามหลุนตามชมกันต่อครับผม อ๋อครับผมมึงพี่น้อง น้ำเหลืองครับผม
เดี๋ยวเพิ่นอยู่ล่ะ
นี่ละ
อู้เพิ่นอยู่เป็นจุ่มเลยอ่ะ
จุ่มเลยครับผม
โอ้
ว่ามันเอาไปตั้งไว้พี่น้องเล็บกันไว้ อืม จุ่มเดียวเลยครับผม
เพิ่นเหลือไปให้จุ่มหนึ่ง
เอา
อู้เพิ่นเก็บไปคือสิ อู้
คือสิเก็บมวนคักครับผม
เนาะอ้าย เป็นจุ่มอยู่เนาะ
เอาครับผมเหลือซ้ำนี้เฮาก็เอาซ้ำนี้แล้วครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่
อืม
ไปครับผมไปหลุนไปชมกันต่อครับผมสิพออีกหรือบ่ครับผม พอแล้วครับผมพี่น้องเบิ่งครับผม อืมดอกงามๆเลย ครับผม ไปไปตามหลุนตามชมกันต่อครับผมสิพออีกหรือบ่ เบิ่งครับผม ผลงาน น้องนางห้างเครื่องเพิ่นมาหาเห็ดครับพี่น้อง เบิ่งครับผมเอ้ยกระตานี่ครับผมเห็ดละโงกเด้อพี่น้องนี่เอาใส่ถุงไว้ครับผม เห็ดละโงกก็มีครับผม บดดินครับผม แดงกอครับผม ตัวนี้ก็สิเป็นเห็ดเสือครับผม เห็ดบานครับผมตานี่สิเป็นเห็ดบานครับผมเห็ดเสือ หลากหลายเห็ดครับผมมื้อนี้บ่าวโซนก็ขอฝากช่องบ่าวโซน Channel นะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวโซนในคลิปต่อไปมื้อนี้บ่าวโซนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ